สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อน เปิดตลาดนะ วันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ เซ็ตก็บวกขึ้นมา สิบ จุดนะ เมื่อวานนี้นะครับ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ได้ วันนี้ก็ลุ้นนะ ลุ้น ปลายสัปดาห์ขอให้ปิดแบบสวยๆหน่อยนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้องมานะ หวังว่านะ <laughs> อ่ะ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ โอเค หุ้นตัวแรกก็คือ KBank สองเขียวมา เป็นที่เรียบร้อยนะ สองเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยเรา เปลี่ยน stop loss นะ เปลี่ยน stop loss เปลี่ยนแนวรับก่อน แนวรับวางไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท แนวต้าน หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทสำหรับตัว KBank นะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นให้เขากลับขึ้นไปนะ เป็นไซด์เวย์ในกรอบนี้นะ หรือขึ้นไปตรงนี้ให้ได้นะครับอ่ะ KBank อย่าให้หลุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะ อย่าให้หลุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ ตัวต่อมา เค เค พี อ๋อ ตัวนี้ ค่อนข้างสวยงามนะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัว เค เค พี เนี่ย นะ ขึ้นมาแบบนี้เหมือนบั้งไฟเลยเนี่ย เริ่มจุดพลุขึ้นมานะครับ แนวต้านนะ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบแปด บาทนะ หกสิบแปด บาท ถ้าผ่าน เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า ไปได้นู่นเลยนะครับ แปดสิบห้า นะสำหรับตัว เค เค พี ตัวถัดมา อี เอ เอาละ อี เอ มีสามเขียวละ หัวโผล่ขึ้นมาละ โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่าหัวโผล่ขึ้นมาเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ละ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจสำหรับตัว อี เอ นะ แนวรับอยู่ที่ แปดสิบหก บาท แนวต้าน หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ สตางค์นะสำหรับตัว อี เอ อ่าเหลือแก็บอีกประมาณเกือบ สิบ บาทนะ ตัวนี้อ่า น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ ตัวถัดมา CPALL เป็นแนวโน้ม Sideway up นะ ตอนนี้ เอช เอ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าคุณยังมีหุ้นอยู่นะครับ ถ้ามันหลุด นะ ถ้ามันหลุด หกสิบห้าจุดสองห้า เนี่ย มันจะเป็นสองเขียวเฮ้ยสองแดงนะสองแดงสองแดงนั่นหมายความว่ามันจะมีโอกาสลงยาวนะ มีโอกาสลงยาวนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์แนวต้าน หกสิบเก้า นะ ระวังนะครับ ถ้ามีทำ new low คือ หกสิบห้าจุดสองห้า เนี่ยจะเป็นสองแดงนะสำหรับตัวเดลต้านะครับ อ่ะสำหรับตัว CPALL พูดผิดพูดถูก อ่ะ คราวนี้มาเดลต้าตามันเหลือบมามองไงเดลต้าเนี่ยโอ้โหบวกมาเยอะจัดนะครับ บวกมาเยอะจัด เอช เอ ที่เปลี่ยนสีเลยนะเปลี่ยนสีปุ๊บเลยจากสีแดงเป็นสีเขียวเลยนะครับ จากสีแดงเป็นสีเขียวเลยนะครับ ถ้าจะเป็นสองเขียวนะเดลต้าต้อง สามร้อยแปดสิบสี่ ถึงจะเป็นสองเขียวนะสามร้อยแปดสิบสี่ จะเป็นสองเขียวจะเป็น sideway นะ sideway ในกรอบแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบสอง นะ สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยสามสิบหก นะสำหรับตัวเดลต้าถัดมา PTTEP เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ รอนะ คนคนที่ยังไม่มีของรอ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า นะครับ รอก่อน คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะ อืม ยัง sideway อยู่ ยังไม่ไปไหนมาไหนนะครับ รอก่อนนะ ต่อราคาก่อน เพราะว่าเนี่ยถ้า sideway มันก็จะลงมาชนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสลงมาชนตรงนี้ต่อก่อน ต่อราคาก่อนนะครับ ถัดมา พี จี โอ้โห ขึ้นมาเยอะนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คราวนี้ แนวต้านเขาอยู่ตรงนี้นะ แนวรับ ผมเลื่อนแนวรับก่อน หนึ่งจุดแปดหก แนวรับ แนวต้าน สองจุดสามสาม ต้องบอกว่าเป็นขาเด้งนะ ต้องบอกว่าเป็นขาเด้งนะครับ เนี่ย เอ็ก พี จี เด้งหลอกมาเยอะนะ เนี่ย เด้งตึ้งตึ้งตบ ตึ้งตึ้งตบ ตึ้งตึ้งตบ เนี่ย ตึ้งตึ้ง มีโอกาสขึ้นไปตรง สองบาทสามสิบสามละ แต่ว่าถ้าไปถึงแล้วระวังหน่อยละกัน ระวังหน่อยละกันนะครับ คนที่มีของหรือคนเข้าไปเทรดแล้วเมื่อวานเนี่ย วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก นะ หนึ่งบาทแปดสิบหก เขายังไม่ขึ้นจริงหรอก เพราะว่าเขายังอยู่ใต้เส้นนะครับ ยังอยู่ใต้เส้น อย่าเพิ่งไว้วางใจนะ จับตาดูเป็นพิเศษนะ ถ้ามีหุ้นนะครับ ตัวถัดมา IVL IVL อ่ะ เหมือนจะกลับตัว เหมือนจะกลับตัว นะ เหมือนจะกลับตัวนะ เห็นไหม ราคาแท่งราคาเริ่มขึ้นมาแล้ว อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ด้วยนะครับ คนที่มีของรอบนี้วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะสำหรับตัว IVL นะครับ IVL อืม น่าสนใจนะ น่าสนใจก็มี gap อยู่นะ มี gap อยู่นะครับ ประมาณตรงนี้ สอง บาท อันนี้ห่างจากจุด ห้าสิบสอง ก็ประมาณ ห้า บาทนะ ตัวถัดมา อ่ะ นี่ CBG นะครับ แนวโน้ม sideway down sideway down อยู่ เคลื่อนที่อยู่แบบนี้ เคลื่อนที่อยู่แบบนี้นะ นะครับ ก็ไม่ไปไหนมาไหนอ่ะสำหรับคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ เก้าสิบเจ็ด บาท แนวต้าน หนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ หนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ แล้วก็มีแนวต้านถัดไปอีก หนึ่งร้อยสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะสำหรับตัว CBG นะครับ คนที่ยังไม่มีของนะ คนที่ยังไม่มีของรอรับ เก้าสิบเจ็ด หรือรอให้มันขึ้นมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก่อนค่อยว่ากันนะครับ ตัวสุดท้ายอ่า JMT นะเนี่ย มันต้องแบบนี้ หุ้นต้องขาขึ้นแบบนี้ น่าสนใจใช่ปะแต่ JMT เนี่ย เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ แนวรับ แนวรับอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด บาท แนวต้าน แปดสิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์นะ แปดสิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ผมให้แนวรับอีกแนวหนึ่ง อีกแนวหนึ่งคือ หกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะ รอดูนะครับ เอช เอ เป็นสีแดงแบบนี้อาจมีย่อ อาจมีย่อได้นะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะรอซื้อรอ เจ็ดสิบแปด รอ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ประมาณเนี้ยนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบแปด บาทนะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับนะ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้นะครับ แล้วก็ใครอยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะ วิธีการอ่านค่ากราฟนะครับ ขาขึ้นเป็นยังไง ซื้อแนวไหน stop loss แนวไหน take profit แนวไหน พวกนี้กราฟบอกได้หมดนะ กราฟบอกได้หมดนะครับ ถ้าอยากเรียนรู้อ่ะ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับ สามารถเข้ามาสอบถามได้นะ วันนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ